สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้อยู่ที่สวรรคโลกนะครับ สุโขทัยติดตามนาปรังกขแปดห้าข้าวนาหยอด นะครับของพี่ฟาง ปัจจุบันอายุ สี่สิบ วันแล้วครับพี่น้องครับปลาแต่กอ งามมากครับ เริ่มต้นตั้งแต่ หมักเทนเดอร์ครับหมักเทนเดอร์เสร็จเรียบร้อย อายุข้าว สิบแปด วัน ใส่ปุ๋ยแร่ใบหยกนะครับ พออายุข้าวครบ ยี่สิบห้า วันถึง หนึ่ง เดือน ฉีดพ่นกิ่งทองนี่ครับ ผลลัพธ์ออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยครับพี่น้องครับ แต่ก็ดีเขียวใบตั้งนะครับลำต้นอวบใหญ่ สมบูรณ์มากครับพี่น้องครับ ดูครับดูดูลำดูลำต้นดูใบดูการอัตราการแตกกอเอาครับพี่น้องครับ แมลงก็ไม่กวนนะครับพี่น้องครับ เนื่องจากใบตั้งไม่มีที่ให้แมลงหลบแดดหลบลมนะครับ ไม่สามารถกินได้ก็ไปกินแปลงอื่น นี่นะครับคือผลงานของสามเกลอ พิชิต วัชพืชและแมลงครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ให้ดูความสมบูรณ์เรื่อยๆครับ